ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนค่ะจับเขมรบินโดรนวาง GPS ล็อกเป้าทิ้งบอมใส่กองบินห้าบุกก่อการร้ายชัดพบโดรนทิ้งบอมสามลำค่ะ ด่วนค่ะสารวัตรทหารจับเขมรบินโดรนวาง GPS ล็อกเป้าทิ้งบอมเหนือกองบินห้าเจตนาบุกก่อการร้ายชัดพบโดรนทิ้งบอมสามลำค่ะ จากกรณีที่ทางกองทัพบกค่ะได้ประกาศย้ำเรื่องมาตรการห้ามบินอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือบินโดรนนั่นเองนะคะหลังสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.ค่ะได้ออกประกาศด่วนห้ามทำการบินหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือว่าโดรนค่ะทุกประเภทในพื้นที่ทั่วประเทศนะคะโดยมีผลตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงทุกกรณีค่ะซึ่งกองทัพบกระบุว่าลักษณะการใช้โดรนที่เข้าข่ายได้แก่การใช้โดรนในลักษณะสอดแนมหรือจารกรรมข้อมูลลับเช่นบินเหนือพื้นที่ทหารพรมแดนหน่วยงานราชการการใช้โดรนบันทึกภาพเสียงสัญญาณเพื่อส่งให้ต่างชาติหรือมีการดัดแปลงติดอุปกรณ์พิเศษเช่นกล้องอินฟราเรดหรือเครื่องดักฟังการใช้โดรนลักษณะดังกล่าวค่ะอาจเข้าข่ายความผิดฐานจารกรรมสายลับกระทบต่อความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรมีบทลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสองสอง วงเล็บสาม พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและพระราชบัญญัติการเดินอากาศดังนี้ค่ะก็คือมีโทษหนักนะจำคุกตลอดชีวิตหรือถึงขั้นประหารชีวิตค่ะหากมีเจตนาและพฤติกรรมร้ายแรงนะคะเนื่องจากการบินโดรนค่ะมีผลต่อความมั่นคงและหน่วยงานความมั่นคงนะจะมีการติดตามอย่างใกล้ชิดหรือหากพบเห็นพฤติกรรมน่าสงสัยค่ะแจ้ง หนึ่งสามเจ็ดสี่ สายด่วนความมั่นคงค่ะแต่ล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเมื่อเช้ามืดช่วงเวลาประมาณตีสามนะคะสารวัตรทหารค่ะสามารถควบคุมตัวชาวกัมพูชารายหนึ่งค่ะได้บังคับโดรนนะบินเหนือที่ตั้งหน่วยทหารภายในกองบินห้าค่ะเบื้องต้นทราบชื่อนายเรชาวกัมพูชาค่ะพบว่านายเรค่ะเดินทางเข้ามาทางชายทะเลด้านทิศเหนือประมาณตีสามกว่าและสามารถตามจับตัวได้ตอนตีสี่ค่ะเข้ามาในราชอาณาจักรไทยทางด่านบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะโดยผู้ต้องหาค่ะนำกล่องลักษณะสีดำขนาด สามคูณสาม นิ้วคาดว่าเป็นกล่อง GPS ค่ะนำมาวางทิ้งไว้ซึ่งคาดว่าเป็นการปฏิบัติการของชุดปฏิบัติการโดรนของทางกัมพูชาค่ะโดรนลำแรกค่ะบินตรวจการทดสอบเครื่องแอนตี้โดรนและทิ้งกล่อง GPS จากนั้นโดรนลำที่สองค่ะทำหน้าที่ทิ้งลูกระเบิดมือและโดรนลำที่สามทิ้งระเบิดวิถีโค้งค่ะทั้งนี้ค่ะทางหน่วยงานความมั่นคงได้แจ้งไปทุกพื้นที่ค่ะสำรวจสิ่งแปลกปลอมที่อาจจะถูกโดรนหย่อนนะรวมถึงกล่อง GPS ในพื้นที่บริเวณรับผิดชอบในทุกระยะพื้นที่อย่างละเอียดค่ะ ทั้งนี้นะทางสำนักข่าวคแมร์ไทม์ค่ะของกัมพูชาได้รายงานว่าซอซกคาค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกคำสั่งอย่างเป็นทางการห้ามใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่า ยู เอ วี ในจังหวัดชายแดนไทยของกัมพูชาเก้าจังหวัดด้วยกันค่ะที่มีอาณาเขตติดกับชายแดนประเทศไทยค่ะรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา สิบห้า วันเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปค่ะโดยอ้างเหตุผลด้านความมั่นคงแห่งชาติซึ่งคำสั่งดังกล่าวค่ะมีผลกับจังหวัดอุดรมีชัยพระวิหารบันเตียเมียนเจยค่ะพระตะบองไพลินโพธิสัตว์เกาะกงเสียมเรียบและกำปงธมค่ะซึ่งในเอกสารคำสั่งค่ะซึ่งลงนามโดยนายซอซกคาค่ะระบุว่าผู้ว่าราชการจังหวัดข้างต้นได้รับคำสั่งให้ห้ามการนำโดรนทุกชนิดขึ้นบินภายในเขตความรับผิดชอบของตัวเองอย่างเคร่งครัดเพื่อยกระดับการควบคุมและรักษาความมั่นคงสาธารณะความปลอดภัยและความเป็นระเบียบในพื้นที่ใกล้ชายแดนไทยและในจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการละเมิดอธิปไตยกับบูรณาภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาอย่างต่อเนื่องซึ่งคำสั่งค่ะระบุอีกว่ากระทรวงมหาดไทยค่ะได้สั่งการให้รัฐบาลประจำจังหวัดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดค่ะแจ้งข้อมูลต่อสาธารณะและบังคับใช้คำสั่งห้ามบินโดรนนี้อย่างเข้มงวดเป็นเวลา สิบห้า วันนะเริ่มตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่งนี้ค่ะสำหรับผู้ที่ละเมิดคำสั่งห้ามบินโดรนค่ะอาจต้องเผชิญกับการดำเนินคดีอาญาและบทลงโทษด้านการบริหารตามที่กฎหมายของกัมพูชากำหนดนอกจากนั้นค่ะรัฐบาลประจำจังหวัดค่ะจะต้องติดตามและควบคุมสถานการณ์ความมั่นคงอย่างใกล้ชิดค่ะแล้วก็ส่งรายงานให้แก่สำนักงานบริหารทั่วประเทศของกระทรวงมหาดไทยเป็นประจำทุกวันด้วยค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ហើយទស្សនភាពបងប្អូនមកពីខាងតាកបីអីហ្នឹងអូអឺអូស្មាច់តំន់នៃព្រះវិហារមកតាមផ្លូវនេះតែមួយបងប្អូន។
มันเพิ่มเติมเข้ามาสามร้อยคนครับพี่น้องครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ผมคาดว่าการที่มันเพิ่มเติมกำลังทหารเข้ามาสามร้อยคนเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเติมมาแค่สามร้อยคนแต่มันเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆครับ มันเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆเพราะมันมีความมุ่งหมายว่ามันจะเปิดฉากถล่มไทยอีกยกสอง ยกแรกที่มีการรบกันอย่างหนาแน่นหรือว่ารบกันอย่างหนักระหว่างไทยกับเขมรบริเวณเนินโนเนมบริเวณสามเหลี่ยมมรกตเนี่ย มันทำให้เขมรเนี่ยต้องการที่จะยึดเอาเนินโนเนมนี้ให้ได้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นที่มั่นที่ตั้งปืนใหญ่ที่ตั้งปืนคอหรือว่าที่ตั้งฐานทหารในการที่จะใช้การบังคับบัญชา ในสมรภูมิไทยเขมรในครั้งนี้แหละครับมัน
เขมรลั่นไม่อยู่ละเว้ยพบชาวเขมรในจังหวัดอุดรมีชัยแห่อพยพกลางดึกหลังฮุนเซนเตรียมสั่งบุกไทยอีกรอบพบเสริมกำลังทั้งกลางวันและกลางคืนข่าววงในเขมรเผยพิกัดฮุนเซนล็อกเป้าถล่มยึดพื้นที่ฝั่งไทยหลังจากเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชามีการปล่อยข่าวเท็จอ้างไทยจะบุกโจมตีจนทำให้ชาวเขมรหลายร้อยคนค่ะพากันแตกตื่นแห่อพยพทิ้งบ้านกลางดึกโดยเมื่อคืนนี้ค่ะเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกานักเคลื่อนไหวทางการเมืองชาวเขมรได้มีการโพสต์ภาพเหตุการณ์ที่ชาวเขมรค่ะได้มีการไลฟ์สดเผยให้เห็นชาวเขมรนับร้อยคนกำลังพากันอพยพออกจากพื้นที่ใกล้ชายแดนในจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาซึ่งหลายคนค่ะก็มีการขับรถจักรยานยนต์หอบลูกหอบหลานและก็ขนสัมภาระทิ้งบ้านทิ้งสัตว์เลี้ยงบางครอบครัวค่ะไม่มีรถยนต์ก็มีการขับรถไถลากเกวียนลากรถเข็นพากันออกจากบ้านต่อกันเป็นแถวยาวในช่วงกลางดึกโดยเราค่ะจะไปดูภาพและก็เสียงขณะที่ชาวเขมรกำลังแห่กันอพยพบางช่วงค่ะ
រត់ទាំងយប់បងប្អូនអើយរត់ទាំងយប់ហើយរត់ទាំងយប់ហើយអត់ស្រួលទេអត់ស្រួលទេចាត់ប្រយោជន៍បងប្អូនអើយខ្ញុំជិះម៉ូតូឡាយឲ្យមើលអាពីស្ថានភាពឥឡូវកំពុងតែទៅបងប្អូនអើយទៅតាមផ្លូវបដាបដាមិនភ័យទេអត់អីទេវាអត់តាន់អីទេតែគាត់ថាយើងត្រៀមលក្ខណៈឲ្យមិញចេញពីផ្ទះមកឮឯកោមេមេថាមេមេត្រៀមមេមេត្រៀមយើងបកពោះដែរអត់អីទេតាំងមកដីហើយនេះឡានទឹកឡានទៀតឡានទឹកឡានហ្នឹងអូឡានបាទបាទបាទខ្ញុំគូគ្នាហើយទស្សនភាពបងប្អូនមកពីខាងតាកបីអីហ្នឹងអូអឺអូស្មាច់តមន់នៃព្រះវិហារមកតាមផ្លូវនេះតែមួយបងតែខ្ញុំទាំងគេមកនេះទាំងអស់
ในจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชามีพรมแดนติดกับประเทศไทยสามจังหวัดค่ะคือจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และยังเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับจุดแรกในการปะทะกับไทย เพราะจังหวัดอุดรมีชัยอยู่ตรงข้ามกับปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ และในช่วงของการสู้รบทหารเขมรก็มีการใช้ชุมชนชาวบ้านในจังหวัดอุดรมีชัยนี้เป็นโล่ในการตั้งอาวุธระบบจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด และ อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ทำการยิงเข้ามาโจมตีประเทศไทยหลายจุดตามหลักฐานค่ะที่ปรากฏโดยชาวเขมรได้มีการถ่ายลงในโลกโซเชียล ซึ่งจากคลิปหลักฐานค่ะก็จะพบว่าทหารเขมรมีการนำจรวดค่ะไปติดตั้งไว้บนถนนทุ่งนาหลังบ้านและก่อลานมันของประชาชนในพื้นที่ แต่สุดท้ายค่ะก็ไม่สามารถที่จะหลบ เอฟ สิบหก ของไทยที่สามารถโจมตีเฉพาะจุดได้อย่างแม่นยำ อย่างไรก็ตามเรื่องของข่าวลือไทยจะโจมตีเขมรนั้นเมื่อวานนี้ค่ะเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีของวันที่สามสิงหาคม เพจกองทัพภาคที่สองค่ะก็ได้มีการออกมาชี้แจงความจริงถึงกรณีดังกล่าวว่าพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกปฏิเสธข่าวลือของฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่มีการแชร์โพสต์ของโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาที่มีการระบุว่ากองทัพไทยสั่งให้อพยพชาวจังหวัดสุรินทร์ภายในค่ำคืนนี้เตรียมพร้อมเปิดการโจมตีกัมพูชาก่อนการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป จี บี ซี โฆษกกองทัพบกยืนยันว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวเท็จขณะนี้ชาวสุรินทร์ยังไม่มีคำสั่งอพยพเร่งด่วนตามที่มีการระบุในข่าวแนะนำให้ประชาชนติดตามข่าวสารและข้อมูลจากแหล่งข่าวทางการและอย่าเชื่อหรือแชร์ข้อมูลเท็จที่อาจจะทำให้เกิดความตื่นตระหนกในสังคมกองทัพไทยยังคงเคารพข้อตกลงการหยุดยิงอย่างเคร่งครัดแต่ยังคงเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้นจากการกระทำของกัมพูชาซึ่งก็มีแนวโน้มที่จะละเมิดมันอยู่บ่อยครั้งรวมถึงการสังเกตการเสริมกำลังบุคคลและอุปกรณ์ทางทหารในพื้นที่โดยคาดว่าการปล่อยข่าวไทยจะบุกเขมรในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการสร้างประเด็นค่ะที่จะกลบเกลื่อนเรื่องที่ฮุนเซนมีคำสั่งให้เตรียมบุกไทยเร็วๆนี้เพราะว่าล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้วันที่สามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยขุนกะเพราเรื่องเล่านักรบชายแดนค่ะที่ก็มีสายข่าวทางทหารทั้งในฝั่งประเทศไทยและฝั่งกัมพูชาได้มีการออกมาเปิดเผยข่าวลับวงในถึงความเคลื่อนไหวของฮุนเซนและพิกัดที่ตอนนี้ฝ่ายเขมรมีการวางแผนที่จะถล่มทหารไทยเพื่อที่จะยึดพื้นที่ของทหารไทยที่สามารถยึดได้ในการสู้รบรอบที่แล้วโดยมีการระบุว่าด่วนเขมรแอบเสริมกำลังทหารทั้งกลางวันและกลางคืนเตรียมบุกยึดช่องอานม้าช่องบกจากไทยบางช่วงบอกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนตอนนี้ มองดูเหมือนว่ามันอาจจะเงียบสงบแม้ว่าทางฝั่งของไทยและทางฝั่งของเขมรจะไม่มีการถล่มกันด้วยปืนใหญ่หรือว่าจรวดแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เขมรยังไม่หยุดที่จะเคลื่อนไหวในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นการยั่วยุเพราะจากที่เราได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาก็คือเขมรมันได้พยายามที่จะใช้ทหารเข้ามาตัดรั้วลวดหนามฝั่งไทยและพยายามที่จะใช้ปืนเล็กยิงก่อกวนมันพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพราะสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันยังไม่สงบแล้วในฝั่งเขมรก็ได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาว่าฝั่งเขมรได้มีการเพิ่มเติมกำลังทหารเข้าไปตามพื้นที่ตามแนวชายแดนอย่างมากอย่างผิดสังเกตและพื้นที่ที่มีการเสริมเข้ามามากที่สุดมีจำนวนมากมายหลายรถบรรทุกมากกว่าสิบคันในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาก็คือพื้นที่ชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าและเมื่อคืนนี้ทหารเขมรก็ได้มีการแทรกซึมเข้ามาโดยวิธีการเดินเท้าเข้าไปในจุดหน่วยที่ทหารเขมรเคยมีการตั้งฐานอยู่และตอนนี้หน่วยนั้นของเขมรก็ยังไม่ถูกทำลายจึงได้มีการใช้บริเวณดังกล่าวในการเคลื่อนกำลังทหารเข้ามาใกล้แนวตะเข็บชายแดนอย่างผิดสังเกตแต่ว่าเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกินความคาดหมายเพราะข้อมูลข่าวสารที่ได้รับมาคือเขมรมันจะตียึดช่องอานม้าเพราะช่องอานม้าเป็นจุดที่ทำให้เขมรเสียเปรียบกองทัพไทยโดยเขมรมันขยับทางการทูตทางการเมืองร้องโน่นร้องนี่ก็เพื่อเป็นการยืดเวลาเท่านั้นในห่วงที่ไปเจรจาตกลงกันมันก็จะใช้ช่วงเวลานี้แหละในการเสริมกำลังทหารเข้ามาทดแทนกำลังทหารเก่าของตัวเองที่เสียชีวิตไปโดยเป็นการเสริมเข้ามาเพื่อที่จะเปิดฉากถล่มไทยรอบที่สองโดยเขมรมันไม่ยอมมันรับไม่ได้ที่ต้องเสียช่องอานม้าให้ไทยเขมรหน้าฉากอีกอย่างหลังฉากอีกอย่างหน้าฉากทำเป็นพูดดีแต่ลับหลังมันพร้อมที่จะแทงเราตลอดเวลาโดยเสริมกำลังอาวุธทุกชนิดทุกอย่างเข้ามาเพื่อที่จะถล่มไทยรอบสองโดยข้อมูลเหล่านี้ก็ออกมาจากทางฝั่งของเขมรเองโดยเราจะต้องไม่ประมาทและพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารมาก็คือพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตซึ่งก็เป็นจุดที่มีปัญหากันมาตั้งแต่ในอดีตที่ทหารเขมรได้มีการลุกล้ำเข้ามาตั้งฐานในแผ่นดินไทยบริเวณต้นสัตบันซึ่งไทยก็ได้มีการไล่เขมรออกไปแต่ปรากฏว่าตอนนี้ฐานเขมรมันแอบลักลอบเข้ามาวางกับดักระเบิดเป็นจำนวนมากจนทำให้ทหารไทยที่ลาดตระเวนได้รับบาดเจ็บขาขาดนั่นเองโดยจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งในตอนการสู้รบในยกแรกเขมรพยายามที่จะบุกเข้ามาเพื่อที่จะยึดแต่มีทหารไทยตั้งฐานอยู่ที่เนินห้าร้อยและก็มีอีกเนินคือเนินโนเนมซึ่งก็เป็นจุดสูงคมอยู่สูงกว่าเนินห้าร้อยอีกเขมรเลยพยายามที่จะยึดเนินโนเนมให้ได้เพื่อใช้เป็นที่ตั้งปืนใหญ่และปืนคอต่างๆแต่กลายเป็นว่าโดนไทยถล่มไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีเสียชีวิตไปหลายร้อยคนและก็มีการขึ้นมากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่สามารถที่จะยึดได้โดยตอนนี้จากข้อมูลที่ได้รับมาพบทหารเขมรเพิ่มกำลังเข้ามาใกล้เนินห้าาร้อย จำนวน สามร้อย กว่าคน และมีการเพิ่มกำลังเข้ามาเรื่อยๆซึ่งคาดว่าน่าจะมีมากกว่า สามร้อย อย่างแน่นอน เพื่อที่จะเข้ามายึดเนินโนเนมให้ได้ในการถล่มกับไทยในรอบสอง ซึ่งเรื่องนี้ทางฝั่งไทยก็รู้และมีการเตรียมการรับมืออย่างเต็มที่ นี่คือความเคลื่อนไหวในช่วงที่มีการให้หยุดยิง เขาสั่งห้ามเพิ่มกำลัง สั่งห้ามเคลื่อนไหวทางทหาร แต่เขมรมันไม่ทำ คาดว่าตอนนี้ทางทหารเขมรมีการเสริมกำลังเข้ามานับหมื่นคน อันนี้พูดแบบไม่ดูถูกเขมรนะเพราะถ้าบอกว่าเพิ่มเข้ามา หนึ่งพัน หรือ สองพัน คน เดี๋ยวจะหาว่าไปดูถูกเขมร ในการถล่มรอบสองเชื่อว่าเขมรมันไม่ยอม น่าจะมีการทุ่มกำลังเต็มที่เพื่อที่จะแก้แค้นให้กับทหารเขมรที่สูญเสียไปจำนวนมาก และพยายามที่จะยึดจุดสูงคมให้ได้ ซึ่งไทยเองก็ไม่ยอมเช่นกัน พร้อมกับมีการบอกว่าฮุนเซนฮุนมาเนตสองพ่อลูกนี้ มันพูดอะไรคำพูดของมันเชื่อถือไม่ได้